NETA GT คันนี้สวยมากโอ้สีฉูดฉาดเลยมาเพื่อนๆมาดูป้าติดตัว อันนี้ลุงหนวดก็ เห็นมาแต่ไกลนะทรงมันสวยมากเลย จะไว้ขนพวกไอ้ หมูนะครับใส่หมูตลาด Nope. โอ้ทรงสวยมากทรงสวยมาก นะฮะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหนวดดูอันนี้ให้นะ เอานี่อัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับภายใน สามจุดเจ็ด วินาทีโอ้โห ระยะทางขับขี่สูงสุดหกร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เป็นรถสองที่นั่งนะฮะดูการสไตล์การ เปิดประตูนะฮะปั๊บอันนี้ราคานี้ยังไม่รู้นะ คือเป็นรถโชว์ดู ดูฮะดูเสียงการปิดโอ้โห นิ่มนะครับมาดูด้านหลังหน่อย ไปทรงก็โอเคมัน รู้สึกว่าแบบ
ลองเข้ามานั่งลองเข้ามานั่ง
อ่ะมา อ้าวเพื่อนๆนะฮะ มาตั้งนานมาเจอรถขับด้านซ้ายเอ้าคันแรก โอ้โหไปลองนั่งดูหน่อย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ดึงหัวมึงแล้วมึงดึงกระเป๋าทำไมอ่ะ
อ่ะไป นะฮะ โอ้โห นะครับ ป่ะ มาดมันให้จริงๆแต่มันเตี้ยไปหน่อยนะมันน่าจะมีที่ปรับอยู่โอเคครับไม่เป็นไรหาไม่เจอ โอเคผ่าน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  ไป ผ่านไปบูธหน้าก่อน ยังยังราคายังไม่บอกนะฮะ